ได้ครึ่งซามหนึ่งพี่น้อง ปลาตัวเดียว 4 โลครึ่ง เฮ็ดได้ครึ่งซามกะละมังหนึ่งแล้ว แดงจายวายเลย แดงจายวาย มา มากินด้วยกัน กินด้วยกัน เฮ็ดได้กินกะบ่เบิดง่ายดอก ครึ่งเดือนละพี่น้อง 4 โลครึ่ง คั่วแล้ว เฮ็ดแล้วได้ครึ่งกะละมัง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เฮ็ดจนเมื่อย ทำจนเมื่อยเลย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆ ทำอยู่ที่บ้าน ไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้ วันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวัน ซื้อปลาเพิ่น 4 โลครึ่ง มาทำเฮ็ดไว้ถ้าเฮ็ดอาหาร ทำอาหารกินจ้า แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง ไผอยากมาเด้อ มาเด้อ มากินนำยายบัวเด้อจ้า ยายบัวพาแซ่บพาม่วน แซ่บๆ จ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิป